เออ
ผัวลงไปอันงานเบะก็เลยเอาเข้าไปไว้อยู่ในงานไว้
แม่นหยัง
ค่อยนี่นะ
อ๋อ จักมือแล้วเหรอ
ตอกแต้วที่สาวเก้านี่นะ
เศร้าเก่า โอ้
ไปค่าใส่ตุ้งกับถุงน้ำดี
เอาถุงน้ำดีพร้อมบ่ เป็นหยังถุงน้ำดีเป็นหยัง
มันหัว
อ๋อถุงดีหัว
มีเนื้องอก
มีเนื้องอกพร้อมเอา
ยังที่ได้ไปพังผลอยู่ว่ามันเป็นเนื้อดีหรือเนื้อร้าย
อ๋อ เมื่อใดหมอนัด
วันที่สิบ
วันที่สิบ อืม
นัดไปเบิ่งแผลพร้อม
อ๋อ เข้าโรงพยาบาลแต่เมื่อใดนะเศร้า
สาวแปด
เศร้าแปด
อยู่บ้านเตางอยแล้วสาวเก้าเขาส่งเข้าเมือง
อ๋อส่ง ส่งเข้าเมืองแล้วผ้าเริ่มผ้าเมื่อใด
สาวเก้าเลย
เศร้าเก้าเลย แล้วออกมาเมื่อใดแล้ว
ออกมาเมื่อวันที่สอง
วันที่สอง แล้วก็จะเข้าไปฟังผลอีก
จ้า
ได้เฮือนไปใช่ก็
ลงไปงานยายอยู่แต่พวกยายเสีย
เอายายเสีย ไปน้ำไผ่
ไปนำนางบิว
กินข้าวก็ยังหำ ฮะ ได้ยังกิน ก็เห็นแต่ถ้วยแก้ว ป้าเห็นแต่ถ้วยแก้วเนาะนะกินแก้วแหละ แล้วนะ ลมมาขสาเนาะโอ้ยเนี่ย อ๋อเป็นถุงน้ำดีพร้อม
จ้า
ถุงดีพร้อม
จ้า
แล้วก็มีเนื้อพร้อม
เนื้องอกอยู่ในถุงน้ำดี
โอ้
ผ่าสองแผลเขาอยากตาย
ผ้าสองแผลบ่ โอ้สมพ่ออยู่เหืองอ้าวอย่าว่าอ้าวอัน อันนี้เนาะไอ แม่นหยังก็ว่าผ้าใช้ติ้งผ้าใช้ติ้งหยังคือเหิงแท้นอนโรงพยาบาลปกติใช้ติ้งบ่กี่มื้อก็ออกนะ
อืมไอที่หมอผ่าบ่ได้แม่นผ่าไส้ติ่งได้
บ่
ไปเปิดดูเฉยๆ
อ๋อ
เพราะว่าค่อยเจ็บท้องกับเจ็บใต้ซี่โครงขวา
อ๋อ
มันบ่แม่นจุดของไส้ติ่ง
อืม
แต่ว่าอาการที่เจ็บมันเป็นอาการของไส้ติ่ง
อ
หมือก็เลย
ม
ส่งค่อยเข้าเมืองแล้วกะหมอใหญ่มาเบิ่งกะเอาไปอัลตราซาวด์ก็มันบ่เห็นเพราะว่าหนังท้องหนา
อ๋อ
หมอก็เลยถามหาว่าสิยินยอมเปิดเบิ่งอยู่บ่
เออ
ก็เลยยินยอม มันก็เลยต้องเปิดแผลใหญ่กว่าไส้ติ่งเด้บัดนี้
อืม อืม
พอเปิดเข้าไปถุงน้ำดีก็หัวบัดนี้
อืม
ได้มาเปิดตัวนี้อีก
เนอ
โอ้คนเราอยากตายเจ็บ
สองแผลเลย อ๋อ บา แล้วก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่มีรายได้เลยช่วงนี้ บ่ได้
โอ้บ่ได้เฮ็ดเลย
บ่ได้ไปหารับจ้งรับจ้างเลย
อืม
เออพอก็ต้องลงไปพุ่นอีก
เออออกมาวันที่สองผัดยายเสียวันที่สามเด้
อ๋อ ผู้ใดลงไปนำบิวบ่
บิวลงไปนำ
ลงไปนำพอ
จ้า
พอก็เลยอยู่นำลูกชายแต่ตอนแรกเพิ่นก็มาแม่นบ่
จ้า จ้า
เออ ตอนแรกก็ตอนแรกเข้ามา โอ้ยเนี่ยเนาะมีแต่แนวเป็น บ่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้แม่นบ่คิดว่าเป็นเซตติ้งพุ่นแน่เนาะ
จ้า ตอนแรกก็บ่ได้คิดว่าสิเป็นพี่สังได้ก็ไปอยู่ดีๆพาลุงนวลไปหาหมอตา
เออ
ผัดไปผัดตัวเองผัดได้หาหมอซ้ำ
เออพาพาลุงเราไปหาหมอเจ้าของเป็นเลย
จ้า
แล้วก็โอเคมันบ่ยากเท่าใดดอก โอเค แต่ว่าเหลือแต่โถแม่นบ่เฮาก็นึกว่าโอเคจะเดี๋ยวมื้อใหม่แล้วเฮาจะเอาโถมาไว้
จ้า
แล้วก็แต่พื้นเดี๋ยวเฮาสิสั่ง มันจะมีหยังมีหินเนาะมีหินทราย
สังกะสีก็มีอยู่ค่ะเนี่ย
บ่สังกะสีออมนะ
ค่ะ
โอเค
อันทำยักเอามูค่ะ
อ๋อ
สังกะสีอันอาจารย์มหาเพิ่นเอาให้
มหาใด
อันที่เป็นพระค่ะ
อยู่ไส
อยู่ วัดป่าสวนริมทานเนี่ย
อ๋อเพิ่นให้มาบ่อ๋ออาจารย์มหานี่นะอาจารย์มหาอาจารย์ไอ้นี่นะอาจารย์ไม่หยังก็อาจารย์พันธุ์นี่นะ
ค่ะ
อ๋อเพิ่นให้มาจากแผ่น
สิบสองบอก
สิบสองเพิ่นฮู้จักบอกว่าอยากมาเฮ็ดห้องน้ำเลยหยังเพิ่นให้มาซื่อๆแล้วแต่สิเฮ็ดเนี่ย
เพิ่นให้ไทยบ้านกวนบุญเลือกเอานะค่ะแล้ว
อ๋อ
เขาเลือกเอาเฮือนหนูกับเฮือนตามืด
สองคนเพิ่นเพิ่นเพิ่นแต่มืด
ผัว ผัวเอ้ยดำค่ะ
ก็จะไปหาซื้อเบิ่งสังกะสีโอเค เนาะ พอดีมี FC เพิ่นฝากข้าวสารมาให้ เฮาก็นึกว่าเจ้าของเป็นไส้ติ่งเลยบ่ได้ฮู้จักเลย
บ่ได้เป็น เป็นอยู่หัก มันก็เป็นหนักอยู่มาหลายอย่าง
เออ ว่าได้ยินเขาว่าเป็นไส้ติ่งว่ะเอ้าไส้ติ่งคือเหิงแท้ว่ะ
จ้า
เออแล้วก็มีไข่พร้อมสองแผง
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ อันนี้ก็ FC จากอันนี้ก็คือของที่มาให้เป็นของพี่แต้วอเมริกา แล้วก็ของ
จ้า
FC ของพี่แต้วเด้อมาให้ผมเพราะว่าน้องเพิ่นก็ซื้อข้าวกินนะครับ ซื้อข้าวกิน แล้วก็เฮือนเพิ่นก็ประมาณนี้ครับบ้านที่อยู่
แล้วก็เนื้องอกอยู่ในถุงน้ำดี
ไส้ติ่งพร้อมบ่ไส้ติ่งก็เป็น
จ้า
เนื้อไส้ติ่งถุงน้ำดีเนื้องอกพร้อมเนาะ
จ้า
วันที่ใดนะเขาให้ไปเบิ่งผล
วันที่สิบจ้ะ
เอาวันที่สิบเนาะ วันที่สิบให้ไปเบิ่งผลนะเดี๋ยวว่าเจ้าของก็ต้องไป เดี๋ยว <laughs> ต้องได้ซื้อกินตลอดเนาะโอเคนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับให้พรเป็นเนี่ยก็ได้ นะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะคน เอฟซีที่อะไรมาช่วยครอบครัวของหนูค่ะ
คนเออ โอเคนะครับนะ โอเคขอบคุณนะครับท่านพี่แต้วอเมริกาแล้วก็
ค่ะ
FC ของพี่แต้วทุกท่านนะครับผมที่ช่วย ใน เรื่องของข้าวสารแล้วก็ไข่นะครับบางทีก็มีมามอบให้น้องเขาแค่นี้เนาะวันนี้ครับเฮาก็ซอยอ่าตามอันนี้เฮาที่เฮามีเนาะ มีอย่างก็ซอยกันไปนะครับวันที่เก้านี่ก็ต้องไปอีกมั้ง
วันที่สิบจ้ะ
วันที่สิบตรงกับวันอย่างฮะ
วันพฤหัสจ้ะ
วันพฤหัสอ๋อครับครับครับ โอเคครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับขอขอบคุณนะครับพี่แต้วอเมริกาแล้วก็ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ